พอซื้อบ้านด้วยแล้วก็มีค่าใช้จ่าย มีรายจ่าย มีอะไรเยอะ แล้วก็งานก็ถูก
ใช่
cancel หมด
หมดเลยครับ
I've got the world on top of me, weighing down so heavily. Gonna fall eventually. There's no defying.
พอถึงจุดเปลี่ยนตอนนั้นเกิดการมีคนมาเรียนออนไลน์เพิ่ม
เพิ่มครับ
มาเรียนคอร์สเพิ่ม
อา รู้จักเรามากขึ้น
มีลูกศิษย์เพิ่ม มีผู้ติดตามในเพจเพิ่มขึ้น
อา
มีคนติดตามใน YouTube เพิ่มขึ้น เกิดจากแค่คลิปเพลงในการที่
แค่คิดอะไรสนุกๆเล่น
ไม่รู้ เออโดยที่แบบเจอวิกฤตอ่ะ เนี่ยคือแต่ว่าขอได้ลงมือทำก่อน
ใช่ครับ คือตอนนั้นผมคิดอะไรไม่ออกเลย จะทำไงดี จะขายอะไรดี เราไม่ใช่พ่อค้า
อืม
เอ๊ะ เราทำไง เราเป็นนักดนตรี
อืม
เราก็ต้องทำดนตรี แล้วจะทำไงดี ก็ ก็ อะ ไม่เป็นไร หยิบกีตาร์ขึ้นมา
อืม
นั่งเล่น นั่นแหละครับ
แล้วก็อัด
อัดร้องไป
อัดจากมือถือ
พอมัน มันไม่มีอะไรทำ
อัดจากมือถือแล้วก็ร้องอืม
อัดจากมือถือเลยไม่มีอะไรทำก็ ผมก็มีช่องยูทูบอยู่แล้ว
อืม
นั่นแหละครับ ก็เลยค่อย ๆ ทำมาเรื่อย ๆ
อืม มันก็คือจุดเปลี่ยน
ก็
คือมันพอมันตันปุ๊บ ถ้าเราก็ถ้าเราไปกดดันยิ่งไปเครียดกับมันอ่ะ มันจะยิ่งหาทางไม่เจอ
ใช่
แต่พอคราวนี้พี่เอ็มก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย อยาก อยากให้มันผ่อนคลาย เดี๋ยวก็ลองนี้
ใช่
เดี๋ยวทางมันก็มาเองแต่ใครจะไปรู้ว่าในการลงมือทำของพี่เอ็มในวันนั้นนะครับ
ใช่
แค่เอากีตาร์มาเล่นแล้วจับแล้วก็มาร้องเพลง จากคน จาก จากการที่เราไม่เคย เขาไม่เคยร้องเพลงลง ลงโซเชียลนะ ก็ลองมาร้องดู พอมาร้องดูนั่นคือจุดเปลี่ยนจากวิกฤตในเดือนที่สองของการเคอร์ฟิวของวันนั้น ผ่านมาเดือนที่สาม
ก็มีคนมาเรียน
มีคนมาเรียน
อา
ก็
เยอะขึ้น
รอดได้นะครับ ผมเห็นพี่เอ็มนะครับ นี่คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจที่ผมฟังแล้วผมก็ได้ได้แรงบันดาลใจจากการคุยโทรศัพท์กันวันนั้น วันที่สำหรับคนที่เขาแย่แล้วกัน
อืม
คนที่แบบเอ้ยโหตอนนี้โควิดยังไม่รู้จะเคอร์ฟิวอีกรอบหรือเปล่า ยังไม่รู้ว่าจะไปยังไงจะไม่มีแรงบันดาลใจมีอะไรที่จะฝากเพื่อนๆ
<chuckles> ครับ เออ ก็ผมอยากจะฝากว่าในตัวผมเองนะ เวลาผมจะรู้สึกว่าเครียดหรือว่าท้อ อะไรเงี้ย ผมจะ
อืม
จะไปนึกถึงว่าคนที่เขาแย่กว่าเรามันมี
เออจริงผมก็คิดแบบนั้นอืม
อา แย่กว่าเราเนี่ยผมจะคิดตรงเนี้ยว่าคนที่แย่กว่าเรายังมี แล้วคนที่แย่กว่าเราเนี่ยเขาก็ยังทำอะไรของเขา ยังทำนู่นทำนี่ของเขาได้
ยังดิ้นรน
หรือว่าเอ่อ ยังดิ้นรนนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเราอะมีโอกาสมากกว่าเขาอะ
อืม
แค่ว่าเล็ก ๆ น้อย ๆ แค่นั้นเอง อะไรเงี้ย
ครับ
โอเคแหละ มันอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่า แต่ว่าผมจะมองว่าถ้ามีคนที่ยังยิ่งกว่าเราเนี่ย เขายังได้เลยแล้วเราล่ะ
อืม ใช่
ถ้าเราเอาจริง ๆ ทำจริง ๆ แล้วเราไม่เครียดไม่อะไร เรา เราสู้อะ
อืม
เราสู้อะมันได้แน่นอน
เดี๋ยวทางมันมาเองใช่ไหม
ใช่มันมาเอง เมื่อก่อนเนี่ยมีคนบอกว่า เฮ้ย ต้องสู้นะ คำว่าสู้ อะไรเงี้ย ผมก็คิดสู้แล้วทำไม่ได้ล่ะ
อืมอืม อืม
อะไรเงี้ย เออ แต่มันจริง ถ้าสู้มันได้
อืม
ถ้าสู้แล้วเราแบบ
ก็ก็คงก็เหมือนพี่อ่ะ ลองลองทำไปก่อน อะไรก็ได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเผื่อมัน
ต้องทำไปก่อน
เดี๋ยวมันก็คงคงใช่อ่ะดีกว่าถ้าเรามาเศร้านะสำหรับผมนะถ้าเรามาเศร้าแล้วรู้สึกโทษนู่นโทษนี่แล้วเราไม่ทำอะไรเออกูตายดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ จบเลย
มันคือไม่มีทางแล้ว
อืม อืม
แต่ถ้าเราคิดว่าเออทำทำไปก่อนเออเดี๋ยวมันการลงมือทำมันจะเห็นทางเหมือนเหมือนเราขับรถออกไปจากบ้านแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางมันจะมาเอง
ใช่ครับ อืม อืม
ผมคิดแบบนั้นอ่ะจะทำในสิ่งที่ชอบแล้ว
อา
เอออย่างน้อยคืออย่างน้อยผ่อนคลายเว้ยแล้วก็เออลองเออต่อยอดปึ๊บแล้วใครจะไปรู้ว่ามันมันจะแจ้งเกิด
ต่อยอดเราไปได้เลย ใช่
อืมสิ่งที่พี่เอ็มได้ได้มาแชร์และแบ่งปันวันนี้แล้วเนี่ยคือพูดได้เลยว่าทุกวันนี้โซเชียลมีเดียมันคนมาอยู่ในมือถือกันหมดแล้ว
ใช่
แล้วเราอยากจะโปรโมตตัวเองอยากจะเป็นให้คนรู้จักยังไงมันง่ายแล้วฟรีไม่เสียเงิน
ครับ
แค่หยิบทำในสิ่งที่ถนัดแล้วก็ถ่ายลงไปด้วยความที่ไม่ต้อง perfect พี่เอ็มซื้อไมค์มาตัวผมงงมากเลยไมโครโฟนปกติผมใช้ตัวเป็นหมื่นนะฮะ
<chuckles>
พี่เอ็มซื้อมาตัวไม่กี่ร้อยแล้วเอามาใช้ก่อนด้วยมาเออแต่กลับต่อยอดได้นะครับต่อยอดในสิ่งที่ตัวเองถนัดเป็นอาชีพของตัวเองอยู่แล้ว
ครับ เอาใช้ก่อน เออ เออ เพียง เพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องทำไปเรื่อยแบบอย่า อย่านิ่งอะ
อืม
ทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อย
สม่ำเสมอ
สม่ำเสมอ ใช่ครับ
ก็เป็นเหมือนคนสำเร็จทุกคนนะครับคือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง
ใช่ครับอันนี้จะสำเร็จแน่นอนนะครับ
อืม วันนี้ก็โอ้โหบอกเลยว่าแค่นี้เต็มอิ่มละคุยกันแค่นี้ผมบอกบอกแบบนี้นะฮะไม่มีวิกฤตไหนที่จะหาทางออกไม่เจอนะครับคือเอาง่ายว่าไม่ว่าจะเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ดีทั้งนั้นผมเชื่อแบบนี้นะแต่ขอให้เรามองวิกฤตให้เห็นโอกาสก็พอนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้และพี่เอ็มขอเป็นกำลังใจฝากพี่เอ็มทิ้งท้ายฝากผลงานหน่อยพี่
อืม ครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับ
มีติดตามทางไหนบ้างเขาเอ้ยคนดูแล้วอยากเฮ้ยอยากไปหาอาจารย์เอ็มอยากรู้จักที่ไหนบ้างนะ
อยากอาโอเคครับ อ่า ตอนนี้ก็เฟซบุ๊กผมชื่อว่า นิยศ
อ่า
เอ็ม
เอ็ม
Mojohito
อ่า
นะ ช่องทางการติดต่ออีก สอง ช่องทางก็คือ ไลน์
ไลน์ครับ
ไลน์ นะครับ พิมพ์ แอดไลน์มาพิมพ์คำว่า M ตัวธรรมดานะครับ แล้วก็จุด แล้วก็กีตาร์ G U I T A R นะฮะ แล้วก็ฝากเพจด้วยแล้วกันนะฮะ
อ่าฝากเพจนะฮะ
อันนี้สำคัญมากนะฝากเพจ
เพราะว่าตอนนี้จะลงจะลงแพลตฟอร์มวิดีโอทุกอย่างจะลงในเพจ
ครับผม
ผมช่วยแล้ว
ครับผมก็จะเป็น
นะครับ
อ่า M M The Guitar Man ครับผม
แล้วก็ใน YouTube อะไรพี่
ยูทูบชื่อนิยศ
นิยศนะครับเป็นอีกหนึ่งนะครับคนที่ชอบดนตรีแล้วกันนะครับถ้าทั้งแฟนคลับหรือแฟนแฟนคลับของพี่เอ็มอาราดินหรือพี่เอ็ม
เลย
Mojohito มาดูนะครับก็นี่อีกหนึ่งแรงบันดาลใจของพวกคุณเนาะนะครับไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนักดนตรีอะไรก็ทุกอย่างไม่มีคำว่าไปไม่รอดโอเคนะครับก็เดี๋ยวฝากประมาณนี้นะครับแล้วไงแล้วไปเจอกับ อี พี หน้ากับ The Hero คนบันดาลใจนะครับพี่เอ็มนะครับทำได้นะครับเป็นอีกหนึ่ง The Hero ได้พวกคุณก็ทำได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
It's not impossible. Try to run on sinking sand. Took a while to understand. You were there to take my hand. You put me back on Indestructible. Indestructible. Yeah, you make me, you make me feel like it's not impossible. Indestructible. Indestructible. Yeah, you make me, make me feel like it's not impossible. Yeah, you make me, make me feel like it's not impossible.